น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้แม่น้องวุ้นสิเฮ็ดตำเล็บมือนางค่ะพี่น้องจ้าตำเล็บมือนางหนึ่งกิโลเลยเด้อหน่อยค่ะพี่น้องจ้าทำการลวกน้ำร้อนเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะสำหรับวัตถุดิบก็สิมีเล็บมือนางค่ะพริกกระเทียมค่ะมะนาวมะเขือเทศแล้วก็สิมีเม็ดกระถินค่ะเครื่องปรุงก็สิมีผงชูรสน้ำตาลน้ำปลา น้ำปลาร้าค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับเมนูมื้อนี้ตำเล็บมือนางหนึ่งกิโลค่ะพี่น้องไปค่ะไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้ามาค่ะลงมือตำกันเลยนะคะพริกกระเทียมค่ะตามด้วยเกลือค่ะตำพริกกระเทียมให้แหลกจ้าตำค่ะมักเผ็ดหลายก็ตำแหลกๆพี่น้องจ้าบ่มักเผ็ดหลายก็บ่ให้แหลกหลาย <laughs> เผ็ดแน่นอนค่ะนี่ค่ะตำพริกกระเทียมแหลกแม่น้องวุ้นก็สิทำการปรุงเลยเด้อจ้ามาค่ะปรุงกันเลยนะคะมะนาวค่ะพี่น้องหน่วยหนึ่งค่ะน้ำบ่ดีปานใดพี่น้องสิเปรี้ยวบ่เนาะใส่ทั้งเปียกทั้งไก่เลยตามด้วยมะเขือเทศค่ะเอาสากบีมันแตกกันเด้อค่ะมะเขือนี่ค่ะตามด้วยผงชูรสค่ะน้ำตาลค่ะน้ำตาลเด้อพี่น้องน้ำปลาค่ะแล้วก็น้ำปลาร้าค่ะนี่น้ำปลาร้าลงไปสองทัพพีเลยจ้ะนี่ยั่วให้เข้ากันค่ะพี่น้องหอมหอมปลาแดกเจ้านี่โอ้ยต่ำกล่องเนี่ยพี่น้องสองทัพพีหอมมากแล้วก็นี่ค่ะได้ออกมาแบบนี้ต่อไปเฮากะสินำเล็บมือนางลงไปเลยนะคะมาค่ะใส่เล็บมือนางของเราลงไปเลยพี่น้องนี่ เต็มครกพอดีพี่น้องจ้า นี่ ตามด้วยเม็ดกระถินค่ะ ยั่วให้เข้ากันค่ะบัดนี้พี่น้อง ค่อยๆยั่วนะพี่น้องจ้าเต็มครก นี่ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เตรียมถาดเตรียมพักไว้เลยค่ะพี่น้องจ้าเคียงเคียงไว้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้พี่น้อง นี่ ไปบัดนี้ ขวดเสิร์ฟกันเลยจ้าพี่น้องจ้า นี่ค่ะเมนูก็เตรียมขนมจีนนะคะแพ็คหนึ่งเลยค่ะแล้วก็เบบี้คอร์สค่ะเฮาก็สิเทตำเล็บมือนางขึ้นเสิร์ฟไปเลยเด้อจ้า เทเลยเด้อค่ะมืดในจักหน่อยเด้อจ้า นี่ สะใจมากเลยพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องจ้า เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะสำหรับตำเล็บมือนางของแม่น้องวุ้นค่ะอย่าลืมเด้อค่ะเด้อคันมักคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้ค่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมบ่ได้เลยค่ะพี่น้องจ๋ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะพบพ้อกันใหม่ในหน้าคลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ